วันนี้มาชวนดองผักกันค่ะ ดองผักด้วยน้ำเดือดนะคะ สองสาม วันก็ได้กินแล้ว วันนี้ขอดองเป็นองุ่นนะคะ องุ่นดิบค่ะ ไปเก็บมาจากข้างรั้ว ล้างให้สะอาดนะคะ ใส่ขวดโหลที่เราลวกน้ำร้อนไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครไม่มีองุ่นลองใช้มะยมดูนะ ใส่เกลือสมุทรลงไปนะคะ ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชูเศษหนึ่งส่วนสี่ของโหลค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ น้ำต้มเดือดเลยค่ะ เดือดเดือดเลยนะคะ เทลงไปให้เต็มโหล ใส่มะนาวลงไปนิดนึง ใครไม่มีไม่ต้องใส่ ปิดฝาเลยค่ะ ปิดให้แน่นแบบนี้อย่าให้อากาศเข้า คว่ำให้เขาเป็นสูญญากาศ สาม วันกินได้เลย ทิ้งไว้อุณหภูมิห้องนะคะ ถ้าใครมีอากาศเข้าเขาจะเป็นรานะ แต่อันนี้ไม่มีค่ะ บอกเลยว่ามีนาดองทุกปี การใช้น้ำเดือดดองเนี่ยนะคะ จะลดจะย่นระยะเวลาในการดองและ กรอบแบบนี้
หืม
เก็บได้นานไหม ถ้ายังไม่เปิดฝาเก็บได้หนึ่งปี ถ้าเปิดฝาแล้วแช่ตู้เย็นเก็บได้เป็นปีเช่นเดียวกัน